สวัสดีค่ะ ครัวแม่ Channel วันนี้เราจะมาทำลาบเป็ดกันนะคะ ลาบเป็ดของเรามีผัดเครื่องให้หอมด้วยนะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมี หอม นะคะ หอมแดง พริกชี้ฟ้าแห้งเม็ดใหญ่ 3 เม็ด อันนี้สำหรับตำเครื่องลาบเป็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง นี่จะให้ดูก่อนว่าเราใส่อะไรบ้าง หัวหอมนี่ก็จะเผาไว้ 2 หัว กระเทียมจีนครึ่งหัว ข่านี่ประมาณ 5 แว่น แล้วก็อันนี้ตะไคร้หั่นซอย 2 ต้นนะคะ อันนี้ลูกผักชีคั่วก่อนนะคะ เศษ1/4ช้อนชา แล้วก็เพิ่มกะปิ นะคะกะปินี่เราต้องย่างก่อนนะคะ ปลายช้อนชา บางคนก็ไม่ใส่ แต่แม่ชอบว่ามันหอมๆดีเวลาลาบเป็ด เดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องกันนะคะ ส่วนประกอบอื่นก็จะมีเนื้อเป็ด เนื้อเป็ดนี้ที่แม่บดแล้วเมื่อกี้บดให้ดูนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนัก แต่หยาบมากนักก็ บางคนก็หั่นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบนะคะ แล้วก็หนังเป็ดเราก็เอามาทอดเอามาคั่วเจียวจนหนังกรอบ อันนี้น้ำมันที่เราเจียวหนังเป็ดเมื่อกี้นะคะ ส่วนผสมอื่นก็จะมีเกลือนิดหน่อย ข้าวคั่วนี้เราใช้ข้าวเหนียวคั่ว นะคะแล้วก็พริกป่นพริกขี้หนูแห้งป่น เครื่องปรุงรสก็จะมีข่าสับละเอียดเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ที่บ้านแม่ชอบกิน นะหอมแดงประมาณ5 หัว อันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งต้นหอมนะคะแล้วก็ผักชีไทย อันนี้ก็สะระแหน่นะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีมะนาว ชิมนะคะ ไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ ตามที่เราชอบแล้วค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ มะนาว3 ช้อนโต๊ะ ถ้าคนชอบเปรี้ยวมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเค พอแล้วค่ะ ใส่พริก เราเอาหนังเป็ดมาคั่วนะคะ จนกว่าหนังเป็ดจะกรอบ เราคั่วจนหนังเป็ดกรอบแล้ว เอาขึ้นนะคะพักไว้ พักน้ำมันมันจะได้กรอบ ถ้าน้ำมันแฉะๆมันก็จะไม่กรอบ โอเค สังเกตว่าน้ำเป็ดมันจะออกมา เราคั่วจนสุกเลยนะคะ เป็ดของแม่เนื้อหยาบกำลังดี ไม่ละเอียดเกินไม่หยาบเกิน ใส่เกลือนิดหน่อย เพื่อให้เป็ดรสชาติกำลังดี นำเม็ดผักชีลงไปตำให้ละเอียดก่อนค่ะ แล้วก็ อันนี้ก่อน อันนี้จะละเอียดช้า ตะไคร้กับข่า นำมาตำนะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้าแห้ง ใส่ลงไปสีจะสวยค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกจะตำเอง ไปซื้อก็ได้นะคะ ในห้างมีขายค่ะ เครื่องลาบ พริกน้ำพริกเครื่องลาบมีขายค่ะ ผัดไปให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้ว ใส่หอมเผากระเทียมเผาลงไปเลยค่ะ ตบท้ายด้วยกะปินิดหน่อย โอเค ตำไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาทำนะคะ มาปรุงแล้ว เอาน้ำมันเป็ดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย หอมดี มันเข้ากับเนื้อเป็ดดี ใส่แค่ ประมาณ2ช้อนโต๊ะพอ อันนี้นะคะ เครื่องลาบที่เรา ตำมาเมื่อกี้ได้แค่นี้นะคะ นี่ก็หอมแล้ว ส่วนความเผ็ดเดี๋ยวเรามาใส่ตอน เราก็นำเครื่องลาบลงมาผัดค่ะ อันนี้ละค่ะทำให้ลาบของเราหอม ไม่ต้องไฟแรงเกินนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ ไหม้ก็ขมเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ พอเริ่มหอมแล้ว ใส่เนื้อเป็ดลงไปเลยค่ะ น้ำมันเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลัง คั่วกับเครื่องให้หอมก่อนค่ะ อันนี้เร่งไฟได้แล้ว เพราะเป็ดของเราก็สุกอยู่แล้ว แต่เราผัดให้หอมเฉยๆ เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะ ได้แล้ว เอาน้ำเป็ดใส่ไปด้วยเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็มาปรุงรสกัน อันนี้แค่นี้พอนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรส ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย น้ำปลา ลองดู1ช้อนโต๊ะก่อนว่าเค็มหรือยัง ความเค็มเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ทุกครั้งจะทำอะไรก็แล้วแต่ชิมก่อนว่าเค็มหรือยัง ถึงจะเติมอย่างอื่น ไม่งั้นมันจะตีกัน ประมาณนี้นะคะ1ช้อนครึ่ง เสร็จแล้วชิม เพิ่มอีกหน่อย มะนาวอีกซี่ โอเคเสร็จแล้วใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ พริกป่น ทยอยใส่เดี๋ยวคนกินไม่ได้จะเผ็ด เราก็ใส่หนังเป็ดไปเลยค่ะ หอมแดง เครื่องผัด ข่านิดหน่อย แม่ว่าจะไม่ใส่หมดเพราะเมื่อกี้แม่ชิมแล้วข่ามันอยู่ในเครื่องหอมแล้ว แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ เพิ่มเผ็ดใส่เผ็ดหมดเลย อร่อยดีแซ่บแซ่บ ชิมเสร็จแล้วเราก็ชิมดู อร่อยพอดีเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะลาบเป็ดของเรา นะคะหอมเครื่องผัดนะเป็ดก็เนื้อนุ่มทานอร่อยมากเลยค่ะตักข้าวรอเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเป็นกำลังใจให้แม่พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ